จังหวัดและเทศบาลเมืองจันทบุรี วางมาตรการคุมเข้มควาญช้าง นำลูกช้างมาเดินเร่ร่อนขายอาหารในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรี หลังจังหวัดและเทศบาลเมืองจันทบุรีได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจออกตรวจตรา หากพบว่ามีการนำลูกช้างมาเดินเร่ร่อนขายอาหารในตัวเมืองอีก ให้มีการดำเนินการจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายทันที จากปัญหาที่ชาวบ้านได้ร้องเรียนว่ามีควาญช้างนำลูกช้างมาเดินเร่ร่อนขายอาหาร ในตัวเมืองจันทบุรีจำนวน 2-3 เชือก และสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่มาเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าในตลาด เนื่องจากควาญช้างเหล่านี้จะตื้อขายอาหารให้กับลูกช้าง โดยใช้วิธีให้ลูกช้างใช้งวงดึงแขน เพื่อให้ประชาชนได้ซื้ออาหารเลี้ยงช้าง รวมทั้งใช้วิธีในการใช้ขอเหล็กสับไปที่ลำตัวและหัวของลูกช้าง เพื่อให้ลูกช้างได้ร้องและเกิดความน่าสงสาร เพื่อขายอาหารให้ลูกช้าง ทำให้ประชาชนเห็นภาพแล้วว่าเป็นการทรมานสัตว์ นอกจากนี้อาหารที่ควาญช้างนำมาขายให้ประชาชนที่จะให้ลูกช้างกินก็มีน้อยเกินไป ในเรื่องนี้ทางจังหวัดคือนายธีรเทพ ศรียพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้มีการสั่งการให้เทศบาลเมืองจันทบุรี มีมาตรการเข้มที่จะไม่ให้ควาญช้างเหล่านี้นำลูกช้างมาเดินเร่ร่อนขายอาหารในตัวเมืองจันทบุรีอีก โดยนายจักรเพชร จิตงามสุจริต นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองจันทบุรี หลังได้รับคำสั่งก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจออกตรวจตาเข้ม หากพบว่าควาญช้างนำลูกช้างมาเดินเร่ร่อนขายอาหารในตัวเมืองจันทบุรีเป็นครั้งแรก ก็จะมีการตักเตือนก่อนในเบื้องต้น หากพบว่าเป็นครั้งที่สอง ควาญช้างไม่เชื่อฟังและดื้อรั้นยังคงมีการนำช้างมาเดินเร่ร่อนขายอาหาร ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองจันทบุรี ก็จะมีการดำเนินจับกุมตามกฎหมายทันที และยึดลูกช้างไว้เป็นของกลาง นอกจากนี้ยังเป็นการป้องปราบไม่ให้ควาญช้างนำลูกช้างมาเดินเร่ร่อนขายอาหารในตัวเมืองจันทบุรี และเพื่อไม่ให้ควาญช้างนำลูกช้างมาสร้างความเดือดร้อน และสร้างความรำคาญให้กับประชาชนในเมืองจันทบุรี นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองจันทบุรีกล่าวเสริมอีกว่า ควาญช้างมีรูปแบบใหม่ในการนำลูกช้างมาเดินเร่ร่อนขายอาหารในช่วงกลางคืนแทน ทำให้ยากต่อการติดตามจับกุม แต่ถึงอย่างไรทางเทศบาลเมืองจันทบุรี ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศกิจได้ออกตรวจตราและเฝ้าระวังควาญช้างเหล่านี้ไว้แล้ว รวมทั้งขอให้ประชาชนที่พบเห็นควาญช้างที่นำลูกช้างมาเดินเร่ร่อนขายอาหาร สามารถที่จะแจ้งมาที่เทศบาลเมืองจันทบุรีได้ทุกเวลา ทางเทศบาลก็จะมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ออกไปจับกุมทันที